มาดูเลนส์ใหม่โคตรละลายหลัง F หนึ่งจุดสี่ VCM ของ Canon Full Frame นะครับ มันเป็นเลนส์ขอบแดง Full Frame ชื่อซีรีส์นี้คือ VCM คือคมจัดๆ โฟกัสไว smooth แล้วก็เงียบฉี่ VCM เนี่ยมันคือ Voice Coil Motor ครับ มันคือเทคโนโลยีโฟกัสใหม่ของ Canon เน้นงานวิดีโอ แบบเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นมอเตอร์ เอส ซี เอ็ม ใช่ไหมคือ Stepping Motor ก็คือเน้นเงียบแต่ไม่ได้ไวเท่า แล้วก็จะมีแบบ ยู เอส เอ็ม หรือ Ultrasonic Motor อันนี้จะโฟกัสไวมาก แต่ก็จะมีเสียงเล็กน้อย แต่ไอ้เจ้า VCM ตัวใหม่เนี่ยคือรวมเลยทั้งเร็วและเงียบแล้วก็แม่นยำด้วยนะครับ ตอนนี้ออกมา ห้า ระยะแล้วนะครับ คือ ยี่สิบ มิล ยี่สิบสี่ มิล สามสิบห้า มิล ห้าสิบ มิล แปดสิบห้า มิล F หนึ่งจุดสี่ ทุกตัว ที่เจ๋งคือขนาดฟิลเตอร์เท่ากันหมดด้วย ไซส์เล็กนะ หกสิบเจ็ด มิล หาฟิลเตอร์ง่าย ใช้ด้วยกันได้หมดเลย ยี่สิบ มิลเนี่ยก็จะ ultra wide หน่อย ใช้ถ่าย vlog เห็น background ภาพรวมสบายเลยครับ ยี่สิบสี่ มิลเนี่ยก็จะเป็นระยะ wide normal เป็นมุมภาพปกติกว้างธรรมชาติเหมือนตาคนเห็นเป็นมิตรที่สุด ส่วน สามสิบห้า มิลนี่เหมาะเน้นคนครึ่งตัวมากๆ แต่ก็ยังกว้างพอจะเห็นบรรยากาศได้ละลายหลังสวยด้วย ห้าสิบ มิลนี่เน้นคนเลย ไปคาเฟ่ฉากไหนรกๆ crop ละลายหลังออกไป หรือถ่ายฉากกว้างๆก็เห็นคนได้เด่นสุดๆ ทุกตัวรีวิวเต็มๆผมทำไปแล้วไปย้อนดูกันได้ครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากทดลองเล่นของจริงนะครับ ไปทดลองได้ทั้งกล้องทั้งเลนส์ได้ในงาน zoomcamera Fair ยี่สิบสอง มีทุกตัวเลยครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายนนี้ที่เกตเวย์เอกมัยชั้น M แล้วเจอกันครับ